ทุกๆเป้าหมายค่ะที่เราได้รับนั่นเป็นเป้าหมายที่ดีที่สุด หรือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่หลายๆคนได้รับมาแล้วนำกลับไปคิดพิจารณาแล้วลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนาะจะว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอันไหน คุณก็ต้องรู้และเรียนรู้และศึกษาก่อนแล้วก่อนที่คุณจะลงมือทำนั่นนะคะ เขาจึงบอกว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะอายุมากอายุน้อยขนาดไหน เราก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาเพื่อให้อยู่คู่กับณปัจจุบันหรือสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราได้เรียนรู้และสิ่งที่เราปฏิบัติในทุกๆวัน เพื่ออะไรคะ เพื่อความก้าวหน้า เพื่ออะไรคะ เพื่อทำให้เรานะคะอยู่ในสิ่งที่เราทำอยู่และเพื่อจะให้เรานะคะสร้างสรรค์สิ่งดีๆและช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายที่เราจะส่งต่อให้เขาหรือเราอยากจะมอบให้เขานั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ